สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันที่ วันที่ สิบหก เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และวันนี้น้องฮาวาจะมาช่วยอบีแพ็กสมุนไพรนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมีสมุนไพร ไทรอยด์และก็ริดสีดวงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งท่านนะครับ เพราะว่า ลูกค้าที่เป็นไทรอยด์นะครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับ หลังจากทานไปชุดแรกนะครับ ตอนนี้เริ่ม สั่งชุดที่สองเข้ามานะครับ ก็เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าต้องทานสามชุดถึงจะหายนะครับ ใครจะสั่งทีละชุด นะครับ หรือจะสั่งทีเดียวสามชุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ สมุนไพรก็หายากขึ้นเขาเข้าป่าลำบากนะครับ เพราะว่าถนนก็ลื่น และก็ไม่มีแดดให้ตากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่นะครับพลาดโอกาสไปก็จะไม่หายนะครับ ใครที่อยากหายนะครับ ก็ต้องซื้อกักตุนไว้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านหายไวๆนะครับ คนที่ทานแล้วก็ดีก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ